สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมATOM WATCH นะฮะ น้ำเข้า เป๊ปซี่วินเทจ เซลล์แบ่ง partition เก็บบูฟ EPX ไปแล้ว แต่ทีนี้ปัญหาคือ เคสที่มันเป็นโครงสร้าง กึ่งขึ้นมา สุดท้ายมันก็ไม่รอด แรงอัดมันไม่รอด เนี่ยเห็นปะ สาเหตุที่มันไม่รอด เพราะมันเวลาใช้เข้ากระป๋องสุญญากาศ แล้วใช้แรงอัดอ่ะ ด้วยเซลล์ที่มัน เซลล์มันเป็นพลาสติก มันจะมีการยืดหยุ่น มีการไม่คงรูป มันจะไม่เหมือนกับ พวกเคสที่มันมีความสุญญากาศ เคสที่มีความสุญญากาศ มันจะเป็นโครงสร้างหน้าปัดกระจก หน้าปัดกระจกมี gasket การอัดเนี่ยมันจะแน่นมาก มันจะกันค่า IP ไว้ได้สูง <coughs> แต่ทีเนี้ย ด้วยตัวเรือนที่มันเป็นโครงสร้างเซลล์ไม่ว่า ด้วยตัวเรือนที่มันเป็นโครงสร้างเซลล์ไม่พอ ตัวเรือนมันเป็นตัวเรือนสร้าง ทำ ลักษณะเป็นเป๊ปซี่วินเทจรุ่นเก่า นะครับ เนี่ยสุดท้ายน้ำก็เข้าอยู่ดี นะฮะ คือตัวเรือนเคสแบบเนี้ยทำยังไงจะทำกันน้ำได้ดีสุดก็รับแรงอัดไม่ไหว นะฮะ up step ด้วยเงื่อนไขแกไปใส่เม็ดแท้ด้วย ใส่เม็ดแท้แต่ปอกเป็นปอกจีน เม็ดแท้แต่ปอกมะยมเป็นปอกจีน ปอกเกลียวเป็นปอกจีน แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ฮะ อันไหนนี่ เห็นไหม ปอกจีน เอาเม็ดแท้มาโมใส่ แฟรงเกนเม็ดแท้ แต่ปอกเป็นของจีน นะครับ เกลียวเดียวกันใช้กันได้ แต่ปัญหาคือ ระยะสูญญากาศมัน ไม่ดีพอ เนี่ยฮะมาไล่ step O-ring อันนี้คือปอกของคอเกลียว O-ring ตัวที่ตั้งต้นมาก็คืออันนี้ นะครับจำเป็นต้องใช้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขึ้น1 step บีบอัดเข้าไปแน่นขึ้น แล้วก็ O-ring ก็เพิ่มบวก1 O-ring หลัง ซีลหลังฝาหลังเพิ่มบวก1ก็บวก1ทั้ง2จุด นะครับ แต่สุดท้ายมันก็ต้านแรงอัดไม่ได้ พอถ้าต้านแรงอัดไม่ได้ มันก็กันน้ำแบบว่ายน้ำไม่ได้ ได้แค่โดนฝน ได้แค่โดนฝน ได้แค่ล้างมือ แค่นั้นเอง เราก็ทำได้แค่นี้ ไอ้เคสตัวเรือนแบบนี้จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะยุ่งเท่าไหร่ ย้ายมาอยู่บ้านใหม่นี่ของนู่นหายนี่หายนะครับพอดีชีวิตมันก็วุ่นวายแล้วก็วันก่อนมีดพกแอดมินซันแกส่งมาให้ผมใช้มาเป็นปีเลย มันเป็นมีดที่ผมพกติดตัวตลอด นี่แกก็เอามาให้ใหม่อีกหนึ่งอัน นะครับ แกก็เป็นสายลีมห่วงนะ เป็นสายลีมห่วง นะฮะ ก็เล่นมีด นะฮะ คือถ้ามันพกปืนติดตัวได้ทุกวันผมก็คงไม่ต้องพกมีดถูกป่ะนะฮะปัญหาคือมันพกปืนไม่ได้ นะฮะมีดเขาแต่ละอันก็ สวยงาม ไม่ใหญ่จนเกินไป อันนี้มันล็อกไงวะเนี่ย จริงๆแล้วมีดผมก็ไม่ค่อยเก่งนะ อ๋อ แต่ละอันที่พี่เขาให้มาก็คือเป็นมีดดี ไหนกดตรงไหนวะเนี่ย กดตรงนี้เหรอ อ๋อง้างนี่ ใช่ไหม เอาละ ปิดไม่ได้ ปิดไม่เป็น นะ ยก ต้องยกอันนี้ โอ้โหอันนี้ปิดยากว่ะ โอเค อันนี้ปิดยากแล้วก็เปิดยาก ไออันที่ตกหายใช้ดีมาก อยู่มากับเรา3 ปี สปริงไม่มามาไม่สุด นะฮะ ก็ได้อยู่นะ จริงๆแล้วไอตัวกดนี่มันน่าจะออกมากว้างกว่านี้นิดนึงนะ โอเค เหน็บเข็มขัดได้ ยี่ห้ออะไรผมไม่รู้รู้แต่ว่ามันของนอกก็ขอบคุณแอดซันนะฮะเอามีด ของดีมาฝาก ของดี1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นะฮะ จริงๆจะเอาตัวใหญ่กว่านี้แต่ขี้เกียจพกมันหนัก นะครับอันนี้ก็กำลังดีไซส์น้ำหนักเท่าใกล้เคียงอันเดิม นะฮะ ก็ถือว่าสวยทีเดียว อันนี้หูเหน็บแข็งแรงดีว่ะ นะฮะ วันนั้นที่ทำหล่นหายเป็นหล่นหายอยู่ตรงพันท้ายนี่แหละ วันนั้นมันจังหวะไม่ได้ใส่เข็มขัดออกไป แล้วทีนี้ก็เอาไปเหน็บใส่สายรัดกางเกงในแทน มันน่าจะลูดลงไปเลยเพราะวันนั้นใส่ขาสั้นเอาไปซื้อของ นะครับโคตรเสียดายเลย มันอยู่กับผมมาหลายปีมากนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเคส ตัวเรือน custom นะฮะมันไม่ได้เป็นเคสแท้นะเป็นตัวเรือน custom Pepsi Vintage GMT นะฮะแล้วก็ เป็นทฤษฎีการเก็บกันน้ำ นะฮะการเก็บกันน้ำ ช่วงนี้เบื่อเบื่อนาฬิกา งานทำทุกวันนะครับแต่ติดไปพ่นสี เห็นไหมมือยังเลอะเลอะสีอยู่เลย สีเขียวทิฟฟานี่ นะครับ แล้วก็มี เดี๋ยวจะทำเจ้านี่ จานบินโอเมก้า ตัวนี้ดาวแท้ด้วยนะ ตัวนี้หอหลังแท้ เป็นหอหลังแท้อยู่กับผมมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยผมยังไม่ว่างทำเลย นะฮะ เจ้านี่เป็นNo Time to Die 007 VS นะครับตัวนี้จะทำการรีบิวปรับใหม่ นะฮะ เจอปัญหา ลักษณะ เกลียวจะไปแล้วเนี่ย ตัวนี้เกลียวจะไปแล้ว ล็อกไม่ค่อยอยู่ ล็อกได้เกลียวเดียว นะฮะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งส่งมาเป็น No Time to Die เหมือนกันก็คือเขามีปัญหาเกลียวไม่ล็อกแล้ว ของเป็นของน้องอีกคนหนึ่ง โอ้มาอยู่ที่นี่ชีวิตมันดูแล้วมันไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ ทำงานแล้วมันไม่ค่อยมีสมาธินี่คือ No Time to Die อีกตัวหนึ่งตัวนี้เกลียวเสียไปเรียบร้อยแล้ว เคส No Time to Die เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเกลียวซ่อนในเนี่ยมันรูดทุกตัวเลย นะ เนี่ยฮะกดล็อกไม่ได้แล้วเห็นนะเพราะถ้ามันล็อกได้มันจะกดแบบนี้ไม่ได้เพราะตอนนี้เกลียวมันไม่บรรจบกันแล้ว เกลียวมันไม่เจอกันแล้วนะฮะเกลียวไม่เจอกันแล้วเรียบร้อยตัวนี้เกมไปแล้วไอ้ตัวนี้ก็จวนเจียนจะเกม ไอ้ตัวนี้จะเป็นเคส เปลี่ยนชุดเม็ดมะยม นะฮะวันนั้นพี่เขาเลือกไปแล้วเดี๋ยวผมดูนิดนึงว่าเขาวงอันไหนมันจะเป็นใน3เม็ดเนี้ย นะฮะ ในชุดในกล่องนี้หมดแล้วก็หมดเลยนะครับเพราะซื้อแล้วไม่มีเหมือนกันนะฮะไอ้นี่มันคือเม็ดโอเมก้า ทรงฟันเฟืองอันนี้ทรง standard อันนี้ทรง12เหลี่ยม อันนี้ทรงฟันเฟืองบาง นะฮะอันนี้เม็ดอีเทอร์นา นี่ก็เป็นเม็ดหุ้มทองทรงเฟืองปกติ ไอ้นี่เม็ดดอกไม้ เขาจะเรียกเม็ดซากุระ นะฮะ ก็พยายามจะทำงานต่อไปเรื่อยๆแต่ มัน บางทีทำบ้านแล้วมันเหนื่อยๆล้าๆเราก็มีความรู้สึกว่า เราเริ่มจะ ความขี้เกียจครอบงำหรือเปล่า มันไม่เชิงว่าขี้เกียจมันไม่มีแรงอะว่าถึงเวลาทำบ้านเสร็จแล้วมันเหนื่อย ไปยืนพ่นสียืนทำตากแดดอยู่หน้าบ้านตั้งแต่ฟ้าสว่างเลย ทำมาทั้งวันเสร็จแล้วตกดึกก็ตอนนี้ก็กำลังจะเที่ยงคืนก็ทำงานอยู่ ก็พยายามจะทำก็เสร็จได้วันละตัวตัวครึ่ง2ตัวประมาณเนี้ย นะฮะ เดี๋ยวบ้านเสร็จเรียบร้อยเข้าที่แล้วมันก็จะรันงานได้เต็มที่อยู่แต่ถามว่า ช่างอะตอมเบื่อนาฬิกาไหมเบื่อวะทุกวันนี้เบื่อนาฬิกาถ้าไม่ติดว่าทำงานลูกค้านี่จะไม่ทำเลย งานตัวเองมีเป็นลังเลยไม่เคยคิดจะทำเลย นะครับ ไซโก้มดแดง Citizen มดเอ็กผมมี18ตัวผมประกอบผมก็ขายได้เลยแต่ผมไม่เคยคิดจะประกอบมันเลย ผมอยู่ยังไงผมกองทิ้งไว้ยังไงเลยผมไม่เคยไปยุ่งมันเลย นะครับ อันนี้เดี๋ยวในคลิปหน้าจะมีโปรเจกต์เจ้าจานบินหุ้มเต็มนะ ตัวนี้ถือว่าสภาพเขาโอเคมากนะนาฬิกามันเป็นมรดกตกทอดสืบต่อกันมาทีนี้เขาเปลี่ยนเม็ดด้วยเงื่อนไขเม็ดนี้มันสึก เห็นไหมครับเม็ดนี้มันสึกมือเลอะนิดนึงนะครับขอโทษนะครับผมพยายามจะล้างให้มันสะอาดกว่านี้มันไม่ไหวเพราะว่ามันเลอะสีทุกวัน นะฮะไปฝึกเทคนิคการเข้ามุมพ่นสี ฝึกเทคนิคกาพ่นสีฝึกโม custom กา custom กาพ่นสีว่าเราจะ custom ยังไงให้กาพ่นสีมันออกมา smooth ที่สุด ด้วย กาปกติเนี่ยกาถูกๆเนี่ยซื้อ Shopee เนี่ย กาถูกกาแพงไม่มีผลนะตัวแปรอยู่ที่เข็ม ตัวแปรอยู่ที่เข็มจังหวะการปล่อยสีจังหวะของแรงอัดลมแล้วก็มุมองศาของการกระจายสี นะฮะ ผมกำลังเรียนรู้มันอยู่คือจริงๆแล้วผมเคยผ่านการผสมสีโคลอกมาตอนวัยรุ่นเคยได้มีฝึกทักษะเรื่องการผสมสีโคลอกสีนกแก้ว การผสมสีให้เทียบเท่ากับสี ต้นแบบที่เขาต้องการ นะในเคสที่ ต้องการสีแปลกๆอ่ะต้องการสีแปลกๆเขาจะสั่งผสมสีทีนี้การเพี้ยนเฉดนิดเดียวก็คือคุณทำไม่ผ่านคุณไม่จบหลักสูตร การผสมสีนี่มันเป็นสูตรของแม่สีนะสูตรแม่สีมันมีแค่4สีเอง สูตรแม่สีมันมีแค่4สี ใช่ไหมแม่สีมีแค่4สีมันสามารถสร้างได้เป็นพันสี นะ มันจะมีสูตรของเขา มีสูตรการผสม คนที่ผสมสูตรสีได้ไวและแบบมองขาดเลย มองขาดเนี่ยอย่างเนี้ยอันนี้เขียวทิฟฟานี่นะ เนี่ย เขาจะรู้เลยว่าผสมสัดส่วนเท่าไหร่เหลืองเท่าไหร่น้ำเงินเท่าไหร่ขาวเท่าไหร่ แม่สีมันก็จะมีแค่แดงเหลือง แดงเหลืองขาว น้ำเงิน แดงเหลืองขาวเขียวนะแม่สีมันมีอยู่แค่นั้นนะครับแต่ทีเนี้ยในสีเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนเฉดได้ไปหลายๆสีตามที่เราต้องการให้มันไป นะครับแต่ปัญหาคือเราต้องรู้สัดส่วนว่าการลงแม่สีแม่สีตัวไหนจะเปลี่ยนค่าสีไปสีไหน การผสมสีนี้สัดส่วนเท่านี้มันจะได้เฉดสีนี้ยังไง นะมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะการผสมสีนี้แม่งโคตรศาสตร์ เป็นแบบเป็นอะไรที่แบบว่าศิลปะมากๆนะฮะ โอเคนะครับผมก็แวะมาทักเฉยๆเดี๋ยวจะเร่งรันงานแต่ขอตัวไปนอนก่อนไม่ไหวละเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าหินกาบมาส่งอีก ผมก็อยากให้บ้านผมเสร็จนะครับมันจะได้เข้าที่เข้าทางเพราะว่า shop มันจะได้เปิดได้เต็มระบบเพราะว่าตอนนี้ของก็ยังเรียงไม่ได้เต็มที่ ของเรียงไม่ได้เต็มที่โต๊ะทำงานนี่ยังตั้งอยู่ข้างๆโต๊ะห้องครัวอยู่เลย นะฮะ ทำ shop ตรงบูธบ้านนั้นเสร็จก็เดี๋ยวจะย้ายไปเต็มระบบตรงนั้นแล้วก็ตรงตู้เลยก็จะจัดเรียงเข้าที่ให้มันเรียบร้อย จะได้แยกโซนอะไรให้มันเข้าที่ เครื่องตีมุมองศาเครื่องยิงทรายเครื่องยิงทรายเคสฝาหลัง เนี่ยเนื้อทรายแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำหมดเลย การเข้ามุมขัดเรือน เปิดหน้าผิวองศา45องศา90 80นะฮะการเข้ามุมทุกอย่าง เดี๋ยวผมทำเต็มระบบเลย ผมมีซื้อตัวเราเตอร์โต๊ะมาด้วยเราเตอร์โต๊ะเพื่อเข้ามุมขัดในแนว90ในแบบสไลด์ นะผมเป็นคนสนใจเครื่องมือชอบทำอะไรที่มันชาวบ้านก็ไม่ทำอ่ะ ผมยกตัวอย่างก็ตัวเรือนเนี่ยตัวเรือนแบทแมนเนี่ยคุณเห็น layer ลายเส้นนี่ไหม คุณเห็น layer ลายเส้นนี่ป่ะ layer ลายเส้นที่ฝาหลัง เห็นป่าวะ อ่ะผมปิดท้ายตรงนี้ให้ดู นะฮะ อะไรที่คนอื่นเขาทำไม่ได้เนี่ยผมชอบ นึกภาพออกป่ะผมเป็นคนสนใจจะทำอะไรที่ชาวบ้านคนธรรมดาทั่วไปเขาทำไม่ได้เนี่ย ลายเส้นแบบนี้แม่งขัดมือไม่ได้เว้ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยลายเส้นก้นหอยตรงเนี้ย ลายวนอย่างเงี้ย ขัดมอเตอร์ธรรมดายังไงก็ไม่เส้นมันก็ไม่เนียน ยังไงเส้นก็ล้ม นะ ผมต้องการจะรู้ว่าเราจะขัดยังไงให้มันเส้นมันเป็นอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ในการขัดโรงงานการขัดจะโรงงานเนี่ยคุณสังเกตลายเส้นพวกเนี้ย เห็นไหมลายเส้นเขาจะไม่ล้ม เนี่ยถ้ามันเป็นเนื้อเดิมลายเส้นก็จะไม่ล้มเห็นปะ เนี่ย ผมตั้งคำถามตลอดว่าเราจะขัดยังไงลายเส้นไม่ล้ม ซึ่งเราแค่ขัดเฉยๆอ่ะมันไม่ยากหรอก แต่ปัญหาคือขัดยังไงเส้นไม่ล้มต่างหากอันนี้สำคัญ อันนี้ที่ผมอยากรู้นะฮะเขาใช้เครื่องมือแบบไหนการเข้ามุมยังไง เครื่องจับเข้าริมเครื่องจับเข้าองศา นะครับ ผมเรียนรู้หมดทุกอย่าง ตอนนี้ก็มาเรียนรู้การเข้ามุมยิงสี แล้วก็เดี๋ยวจะพ่นทรายฝาหลัง พ่นทรายหลัง AP พ่นทรายหลังปาเต้ ปาเต้หลายๆโมเดลมันจะมีเนื้อทรายอยู่ด้านหลังรวมถึง AP ผมหยิบตัวอย่างให้ดูดีกว่าแป๊บนึงนะ ผมเป็นคนชอบทำอะไรที่มันชาวบ้านเขาไม่ทำ อะไรที่มันพื้นๆผมเบื่อแล้วไงคือผมทำมาทั้งชีวิตแล้วผมแม่งเบื่อผมอยากทำอะไรยากๆบ้าง นะฮะ อยากทำอะไรที่มันยากกว่างานธรรมดาเขาทำได้ เนี่ยคุณสังเกตตัวเรือนตัวนี้ เนี่ยคุณสังเกตพวกโลตระกูล Royal Oak ทั้งหลายแหล่เห็นนะเนื้อด้านหลังมันจะเป็นทรายเกล็ด เนี่ยเนื้อด้านหลังมันจะเป็นเกล็ดทรายแล้วทีเนี้ยในเคสแบบเนี้ยมันจะมีน้องหลายคนเจอลักษณะมันเป็นแผลหรือมันเป็นป้านไปโดนมอเตอร์ผิดมุมมาเงาขึ้นมา เนื้อทรายหายไป อันเนี้ยหาคนแก้ไม่ได้ เมื่อมันหาคนแก้ไม่ได้ผมมันจะจัดให้ เดี๋ยวผมจะหาทางออกให้เอง ผมเชื่อผมทำได้คนเราถ้ามันดิ้นรนอ่ะเดี๋ยวมันจะทำได้เชื่อผมเลย คนเราถ้ามันมีความดิ้นรนมันจะเหนือกว่าทุกคน นะฮะเดี๋ยวจะพยายามดู นะฮะมันอาจต้องใช้ความพยายามนิดนึงต้องหาทางออกให้มันอ่ะ มันทำได้ผมเชื่อว่าทำได้เพราะว่าไอ้เนื้อทรายหลายๆไอ้ตัวทรายพ่นหลายๆตัวผมซื้อมาเตรียมทดลองแล้วตู้พ่นผมก็มีแล้ว เดี๋ยวผมเตรียมลุย นะฮะ ก่อนหน้านี้อยู่ตลิ่งชันมันไม่มีที่แต่ตอนนี้อยู่ที่นี่ที่แม่งเหลือๆเลย ทำได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะเปิดอู่ซ่อมสีรถเนี่ย นะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่นะวันนี้ผมขอตัวก่อน ก็แวะมาทักนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมหายไปไหน เพราะว่ากลุ่มตัวเองเข้าไม่ได้ ส่งในหูโดนนั้นทำที่โดนยิงอ่ะ ที่เขาว่าเขาโดนยิงอ่ะ นะฮะแล้วผมก็เทียบระหว่างตอนโดนยิงกับหูหลังโดนยิง เหมือนเล่นมายากลแผลมันหายไป นะฮะ ผมก็พยายามจับผิดไอ้เจ้าทำให้หลายๆคนดูว่ามันไม่ได้โดนยิงจริง นะฮะ และโดยส่วนตัวผมมั่นใจว่ามันไม่ได้โดนยิงจริง นะ ไปสาบานผมก็ได้วัดไหนก็ได้ผมมั่นใจว่ามันไม่โดนยิงผมมั่นใจว่ามันการละครนะฮะ ทำไม่โดนยิงหรอก นะฮะ แล้วเจอกันใหม่กับตอมวอตนะครับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับผม